OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Declan Rice ตัวล่าสุดเช่นนี้ หนึ่งร้อย นะ ตัวนี้ หนึ่งร้อย นะครับผม นะ Box to Box เหรอ เอาจริง Declan Rice Box to Box เกือบหมดเลยป่ะนะมี Destroyer บ้างนิดหน่อยนะถ้าเทียบกับ โอ้โห เทียบได้หมดเลยจริง ฟีเจอร์เขียวก็ได้ มันเป็นนักเตะที่ผมชอบใช้นะ ด้วยความที่มันแบบครองบอลดี มีความคล่องตัวนะนะคือเป็นเป็นกลางรับที่มันไม่ได้ช้า คือมันมันค่อนข้างโอเคอะนะครับผม มันค่อนข้างพริ้วอยู่นะ ก็เลยชอบใช้ Declan Rice โอเค ฟีเจอร์เขียวมี boost เหรอ แต่ตัวล่าสุดเนี่ย เกมรับแน่นๆนะ เกมรับแน่นๆ พลังการยิงความเร็วถือว่าเร็วกว่า แต่ฟีเจอร์เขียวมันก็เน้นความหลากหลายนะนะมันได้เกมรุกนะได้จ่ายบอล ได้ลูกตั้งเตะความโค้งลูกโหม่งนะได้แข็งแกร่งมาด้วยนะครับผม พวก balance แข็งแกร่ง กระโดด stamina นะสำหรับฟีเจอร์เขียว ได้ความหลากหลาย skill ก็ค่อนข้างจะต่างกันนะนะฟีเจอร์เขียวกับตัวที่เป็นแบบไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างต่างกันนะฟีเจอร์เขียวก็แน่นอนหลากหลายนั่นแหละ ยิงไกลอะไรอย่างเงี้ย เปิดบอลแม่นตามประกบเปิดริมเส้นอะไรเงี้ย คือมันมี ส่วนตัวล่าสุดก็อ่าหลักๆก็อืม skill ถ้าเป็น skill ยิงก็จะมียิงโดยไม่ต้องจับบอลอย่างเดียวนะ skill จ่ายมีเปิดบอลแม่นนะเปิดบอลพุ่ง แต่ไม่มีแทงบอลทะลุช่องไม่มีเปิดริมเส้นนะนะก็นั้นเกมรับซะมากกว่านะแต่ก็เป็น box to box เหมือนกันนะครับโอเค เกมรับแน่น น่าจะแน่นสุดแล้วมั้งผมว่านะเกมรับบวกความเร็วน่าจะดีสุดแล้วมั้งนะเวอร์ชันนี้โอเคนะถามว่าเวอร์ชันไหนดีกว่าเหรอ ถ้าให้เลือกใช้ผมใช้ตัวที่มันหลากหลายกว่านะส่วนตัวนะที่ชอบใช้ตัวที่มันหลากหลายสำหรับ Declan Rice นะครับผมมันยิงได้บ่อยนะนะโอเค ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ล่ะ เวอร์ชันหนึ่งร้อยไม่ต้อง boost โอ้โหเห็นไหมเกมรับเนี่ยตัวล่าสุดค่อนข้างกินนะครับผมแสดงว่าตัวล่าสุดค่อนข้างเด่นเรื่องเกมรับเลยนะครับผมส่วนฟีเจอร์เขียวก็ก็ได้ความหลากหลายไปนะฟีเจอร์เขียวมันเด่นความหลากหลายอยู่แล้วนะครับผมมันครบเครื่องกว่าง่ายครบเครื่องแต่ก็หลากหลาย ส่วนถ้านั้นเกมรับเลยก็ตัวล่าสุดก็ถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าเจ๋มนะครับผมโอเคโอเค ก็ไม่แย่อุ้ยตัวนี้ร้อยสองเหรอ ใช่เหรอ ไม่ถึงดิ <laughs> เอาอะไรไปร้อยสองล่ะฟีเจอร์เขียวอัพเวลไม่ได้นะครับผมแต่เป็น Destroyer นะนะขอเป็น box to box ก่อนแล้วกัน box to box ตัวนี้เป็นเวอร์ชันฟรีนะ สมัยแรกๆเลยอ่ะนะธานอสเก้าเก้านะครับผม เกมรับ โอ้โห โอเคโอเคเกมรับเป็นสูสี ตัวเก่าดูดีกว่านิดหน่อยตรงที่ว่า tackling กับ aggression นะแต่ตัวล่าสุดมาได้ เอ่อครองบอล นะได้ครองบอลได้ความโค้งได้ speed ได้พวกเนี้ยนะครับผมหืม จริงให้ตัวล่าสุดดีกว่านะให้ตัวล่าสุดดีกว่า โอเค ตัวนี้ที่อยู่ในแพ็ค epic หนึ่งร้อยหนึ่งว่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งว่ะ ครองบอลตัวล่าสุดจ่ายบอลตัว ตัวเก่า ความโค้งตัวล่าสุด พลังการยิง speed speed ต้นอือหือ เอาจริงสูสีนะไม่ได้ต่างกันเยอะนะ ไม่ไม่ได้ต่างกันเยอะ ตัวเก่าอะที่หลักๆอะผมว่ามีแค่ มีแค่ เอ่อจ่ายบอลที่บวกเยอะ ที่เหลือก็บวกหนึ่ง aggression เงี้ยบวกหนึ่งกระโดดบวกหนึ่งนะที่บวกเยอะจะมีจ่ายบอลที่บวกเยอะนะส่วนตัวล่าสุดก็จะมีครองบอลบวกหนึ่งก็จริงแต่มันก็บวกสามอย่างเลยนะนะอืมแล้วก็ได้ความโค้งแล้วก็มี speed ที่บวกเยอะ พลังการยิงที่บวกเยอะ ผมว่าส่งเวอร์ชันนี้สูสี สูสีร้อยหนึ่งกับกับหนึ่งร้อยเนี่ยสูถือว่าสูสีเลยว่ะนะครับผม ถือว่าสูสีกันเลย นะฮะโอเค อยู่อยู่ที่อยู่อยู่ที่จะเลือกได้ว่าจะเน้นจ่ายบอลไหมแต่ถ้าเน้นจ่ายบอลก็ดีก็ดีเหมือนกันนะล่าสุดก็ดีเหมือนกันดีคนละแบบ skill เหรอ โอ้ skill คล้ายกันเลย นะ skill คล้ายกัน ต่างกันไหม เหมือนจะต่างกันหรือเปล่าวะเหมือนเหมือนกันได้เลยปะเนี่ย ตามประกบ อ๋อ skill เหมือนกัน skill เหมือนกันอยู่ที่คนที่เลือกใช้แหละนะสำหรับ Declan Rice นะครับผมโอเค สูสีสูสีไม่ได้ห่างกันเยอะเวอร์ชันนี้หนึ่งร้อยเหมือนกัน เกมรับตัวล่าสุดแน่นอน ตัวร้อยได้จ่ายบอลเหมือนเมื่อกี้เลย ได้จ่ายบอลบวกแปด และ stamina บวกหนึ่งโอ้โห โอ้โห ให้ตัวล่าสุดดีกว่านะ ส่วนตัวผมนะ ให้ตัวล่าสุดดีกว่า ครองบอลเนี่ยตัวล่าสุดกินแบบ กินขาดอะนะบวกสองบวกหกบวกสามอย่างเงี้ยนะแต่แน่นอนว่าเสียเสียใจบอลไปเยอะเหมือนกันนะแต่ก็ได้พวกความโค้งได้เกมรับมานะพลังการยิง speed ต้นอะไรอย่างเงี้ยให้ตัวล่าสุดนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ โอ้แต่เป็นคนละสไตล์ว่ะ เฮ้ยคนละสไตล์ นะสำหรับ Declan Rice โอเค Box to Box โอ้มันมีหลายเวอร์ชันนะเนี่ย ตัวนี้ก็ Box to Box Box to Box เก้าเก้าอ่ะ เก้าเก้าเหรอ อือหือสูสีอีกแล้ว สูสีอีกแล้ว นะครับผม มาทรงนี้สูสีว่ะ นะ Declan Rice นะสูสีเก้าเก้ากับร้อย ได้จ่ายบอล จ่ายบอล แต่มันก็ได้ tackling ด้วย ตัวร้อยดีกว่านิดนึงผมว่า ดีกว่านิดเดียว นะไม่ได้ต่างกันมาก นะครับผมอืม Declan Rice มันน่าใช้หมดเลยว่ะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้นะ นะใช้บ่อยอะใช้ประจำอะโดยเฉพาะฟีเจอร์เขียวนะมันได้ความหลากหลายที่ค่อนข้างจะเยอะ นะเก้าเก้าเวอร์ชันนี้ อันนี้ก็สูสีอีกแล้วนะครับผม ดู stat มันไม่ได้ห่างกันเยอะเอาจริงๆนี่ดิมันไม่ได้ห่างกันเยอะ นะฮะ อืม อืม สูสี skill ก็เหมือนกันนะสูสีว่าร้อยกับเก้าเก้าสูสีและร้อยกับร้อยหนึ่งก็สูสี นะถ้าเอาเก้าเก้าเทียบกับร้อยหนึ่งจะสูสีปะวะ นะโอเคหมดแล้วนะครับผม อืม แต่ถ้าส่วนตัวที่ชอบใช้ก็คือพวกฟีเจอร์เขียวในฟีเจอร์เขียว มันมันมันดีตรงที่ว่ามันมันหลากหลายนะครับผมฟีเจอร์เขียวมันได้ความหลากหลายกว่า นะตัวนี้ร้อยหนึ่งนะดูดิมันได้ความหลากหลายกว่า แต่เกมรับก็ถือว่าไม่ได้แน่นเท่าตัวตัวล่าสุดนะแต่ความหลากหลายเนี่ยมันทำให้แบบรู้สึกว่า มันได้หมดอะนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลัง Declan Rice นะครับผมตัวล่าสุดก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมใช้ได้เลยฮะ อยู่ระดับที่เป็นต้นๆอ่ะอยู่ระดับต้นๆเลยแหละนะครับผมอืมสูสีเกือบทุกเวอร์ชันแต่ถามว่าดีสุดไหม มันก็พูดยากนะ มันไม่สามารถเลือกได้ว่าดีสุดหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ถือว่าอยู่ในอยู่ในบนๆน่ะนะอยู่ในบนๆอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะดีนะครับผมอืมโดยเฉพาะเกมรับที่เจียมนะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.